สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะพลังงาน สถานการณ์รักครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนะคะ ประจำราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์พิจิกก็ได้ ผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกาก็ได้นะคะ ถ้าคุณไม่ทราบวันที่ก็ยึดเดือนพฤศจิกานะเอาละค่ะ เดือนนี้นะเราจะมาเปิดพลังงานตัวตนของคุณในรูปแบบความรักความสัมพันธ์เปิดไพ่ให้4ใบด้วยนะคะ เพื่อดูว่าตัวตนของคุณเป็นอย่างไร พลังงานส่วนตัวของคุณนะคะ แล้วเราก็จะมาดูสถานการณ์รักคนที่เกี่ยวข้อง คนที่ยังเชื่อมโยงด้านพลังงานต่อคุณนะคะ การอ่านพลังงานนะคะ จะแปลตามหน้าไพ่นะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้เพราะเรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวของใครผู้หนึ่งผู้ใดนะตอนนี้ King of Swords Knight of Swords King of Pentacles Knight of Swords พิจิกพลังงานดาบคุณเยอะมากเลยนะคะ มีพลังงานธาตุดินด้วยนะคะ King of Pentacles พลังงานคุณตอนนี้น่าจะไม่สมดุลนะคะ หมอมองถึง นะคะ คุณ มันมีความแบบ เราอยากจะใช้เหตุผลนะ แล้วก็นิ่งนะเฉย พยายามจะควบคุมอารมณ์ไม่ให้เราอารมณ์ร้อนนะคะอารมณ์ร้อนแบบ หัวร้อนนะคะ จริงๆถามว่าเราอยากจะแก้ไขปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเรานะ แต่เรารู้สึกเหมือนเราอยากจะควบคุมอารมณ์มากกว่า นะในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะอารมณ์คุณขึ้นง่ายนะคะ ช่วงนี้และบางคน อาจจะมีอิทธิพลจากบุคคลอื่น ที่ นะทำให้คุณหัวร้อนนะคะ ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะ ใครบางคนชอบใช้คำพูดหรือเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยทำให้คุณกังวลนะคะ เขามีคำพูดที่กังวลหรือกดดันเราหรือบูลลี่เราอะไรสไตล์เนี่ยหมอเห็น ถึงพลังงานสิ่งนี้นะคะ ถามว่าตอนนี้คุณใช้เหตุผลนะคะ ที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันเป็นผลประโยชน์มาสู่ตัวเรา เช่นเราจะไม่เสียเวลาไปกับ ใครบางคนที่ มันไม่ได้นำพาให้ความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่มั่นคงได้อะไรสิ่งนี้นะคะ หมอเห็นว่าคุณต้องจัดการสิ่งนี้นะคะ ควบคุมสถานการณ์หรือนิ่งนะนิ่งเฉยนะให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้มันเป็นพลังงานที่การควบคุมอารมณ์ไม่ให้เครียดหรือกังวลนะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้น นะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะเรามาดูสถานการณ์รักนะ พิจิก The Magician นะคะนั่นไงคุณอยากจะควบคุมสถานการณ์ เพื่อให้ตัวคุณเอง มีความสุขในการพูดคุยติดต่อสื่อสารกับผู้คน คนที่เกี่ยวข้องนะคะ Three of Cups แล้วก็ ความสัมพันธ์ขณะนี้นะคะ The Empress แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ King of Swords ราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ หมอ มองเห็นถึงความสัมพันธ์นะคะ เอาอย่างนี้ก่อนเนาะ คนที่เป็นคู่ คนที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ คนที่แต่งงานแล้ว คนที่อยู่ด้วยกันตลอดนะคะว่าเป็นสถานะของ คุณ เป็นเบอร์หนึ่งนะในความสัมพันธ์ หมอมองเห็นถึงสถานการณ์ที่ มันมีเรื่องที่จะตัดสินใจ หรือคุณได้รับรู้ บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ที่คนของคุณนะไปปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นในกลุ่มของเขาในคนร่วมงานอะไรสิ่งนี้นะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะ เกี่ยวกับงานของเขาไปพูดคุยนะคะ หมอเห็นถึงสิ่งนั้น อันนี้คือ พึงระวัง การมีปัญหาปากเสียงนะคะ แล้วก็เครียดกังวล จนเกินไปทำให้ตัวเราเนี่ย ไม่มีความสุข คุณพยายามอยากจะควบคุมสถานการณ์อะไรบางอย่าง ถ้าใครบางคนที่มีคนของตัวเองแล้ว แล้วแม่งติดต่อเรามา <laughs> นะ และให้เราอยู่ในลักษณะเหมือน เพื่อนร่วมงานคนรู้จักนะคนในโซเชียลออนไลน์คนใน Facebook หรือ เขาต้องการมามีความสุขกับเรา แต่เวลาที่เราแย่ที่เราไม่มีความสุข เขาไม่อยาก sharing กับเราอะนะคะ มาเอาความสุขจากเราหรือ เป็นพลังงานของความเห็นแก่ตัวนะคะ เราอยากจะควบคุม energy นี้แบบ เราอยากใช้เหตุผลนะไม่อยากใจอ่อนนะไม่อยากใจดีกับคนคนนี้แล้วนะในเมื่อเธอมีคนของเธอแล้ว เธอไม่มีความสุขกับคนของเธอ มันก็เรื่องของเธอสิ เธอยังไม่เลิกกับคนของเธอ เธอจะมายุ่งกับฉันทำไม เธอจะมาคุยกับฉันทำไมนะ ฉันไม่ได้เป็นตัวสำรองของใครนะ คุณต้องหนักแน่นมั่นคงในอารมณ์ของตัวเองนะว่าผลประโยชน์เนี้ย เราใช้เหตุผลใช่ไหมคะ ตัวตนของคุณ โดยไม่ใช้อารมณ์ นะเราจะผ่านสิ่งนี้ไปได้ เราต้องนิ่งนิ่งแล้วก็มั่นคงในอารมณ์ของตัวเองว่า ฉันมีคุณค่าเพียงพอ ถ้าคนนั้นยังไม่ได้ลงทุนกับเราในความสัมพันธ์ แม้แต่เวลาแม้แต่สถานะ หรือแม้แต่เวลาที่เราทุกข์หรือมีปัญหาเขายังไม่ได้รับฟังนะอะไรสิ่งนี้เราควรจะตัดเขาออกจากนะจากใจหรือจากการติดต่อสื่อสารนะคะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะถ้าคุณจะพยายามควบคุมนะไม่ให้คุณ กังวล คนคนนี้ ที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณนะคะตัวคุณนะคะ จะทำให้คุณหนักใจเลยแหละนะคะ เพราะว่าเราน่าจะแพ้ทางนะ นะมีราศีมีนเข้ามา แพ้ทางคนอย่างเธอนะคะ <laughs> แล้วก็ คนในความลับด้วยนะคะ ไม่มีความสุขนะคุณไม่มีความสุขเขาไม่ได้รักเราหรอก เวลาที่เขาไม่สบายใจจากคนอื่นอ่ะ เขาจะมาหาความสุขหรือความสบายใจจากเราเช่น มีปัญหากับใครก็แล้วแต่มาระบายให้เราฟังนะคะ แต่จะให้ความรักกับเราไหมให้ความสุขกับเราที่ดูแลหรือให้ความสำคัญกับเราอ่ะเป็นเบอร์หนึ่งก็ไม่ได้ให้นะคะไม่ได้ให้นะนำความเสียใจมาสู่เรา นะคนในกลุ่ม ในวงกว้างหรือเรารู้พฤติกรรมอะไรบางอย่าง ทีนี้มาดูพลังงาน Empress นะคะ ตัวเลือกทางเลือกแต่เรายังรักอยู่นะคะการลงทุนไม่เท่ากันแล้วนะคะเนี่ยสิ่งที่หมอเห็นนะ เราคู่ควรนะอยากเป็นเบอร์หนึ่งใช่ปะทุกคนอยากเป็นเบอร์หนึ่งแน่นอนแต่ถ้าคนนั้นไม่ได้มีคนของตัวเองหรือเป็นไม่อะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราที่เราอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งนะแต่เราอะใจดีไงใจดีกับเขาให้เขาดูแลเขา take care เขาและก็พร้อมเป็นเบอร์หนึ่งเขาไง เราทำเหมือนเราเป็นเบอร์หนึ่งเขาแต่เขายังไม่ได้ให้เราเป็นแต่เราแสดงออกพฤติกรรมเช่น เราอาจจะทำอะไรบางอย่างหวังดีหุงข้าวทำกับข้าวซักเสื้อผ้าไปถูคอนโดให้เขาอะไรเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆแต่เขายังให้เราเป็นแฟนไหมไม่เขาจะคุยดีกับเราตอนที่อยู่กับเราสองคนแต่ต่อหน้าสาธารณชนผู้คนมากมายก่ายกอง เขาอาจจะทำเหมือนไม่รู้จักเราหรือทำเหมือนกับแค่เราเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักอะไรสิ่งเนี้ยนะคะต้องดูพิจารณาดีๆนะคะการลงทุนไม่ การให้ค่าเราอะไม่เท่ากันนะ ความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นตัวเลือกทางเลือกแล้วแหละนะคะ The Lover ขึ้นมาเนี่ยนะ มีคนสองคนมากกว่าในความสัมพันธ์นะ พลังงานใครบางคนที่เป็นพิจิกนะคะก็ พยายามอดทนอะอดทนรอว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะแก้ไขได้ไหม ถ้าพิจิกใครบางคนที่ตัวคุณเองเป็นเบอร์หนึ่งนะคุณก็อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปข้างหน้าได้โดยที่คนคนนี้ก็ยังอยู่กับคุณนะแบบคุณอดทนน่ะอยากให้ตัวของผู้ชายคนนั้นของคุณนะที่อยู่กับคุณนะมันแก้ไข พฤติกรรมนะถ้าคุณเป็นเบอร์หนึ่งนะ แต่ ความอดทนของคุณเนี่ยนะให้ King of Swords เนี่ยQueen of Swords เนี่ยจริงๆมันเป็นพลังงานของไพ่แม่ไม้ไปแล้วนะคะ คือมันเหมือนว่าถ้าเราเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยตอนนี้เราอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ในความคิดความรู้สึกนึกคิดของคนของเราแล้วมันไม่แก้ไขแล้วไงมันเป็นพลังงานที่เหมือนอยากแยกหรืออยากห่าง อยากห่างออกไป <laughs> อยากไปทางใครทางมัน นะสมมติเราเป็นผู้หญิงเราอยากรักษาสามีเราไว้แต่ไอ้คนที่เราอยู่ด้วยสามีเราแม่งมันอยากให้เราสถานะไม่แล้วนึกออกไหมในความรู้สึกแต่บางคนมันอาจจะอยู่บ้านเดียวกันนะแต่ ทีนี้แต่ถ้าเราเป็นพลังงานที่แบบ เขามีคนของเขาแล้ว สิ่งนี้เราอดทนรอคอยกับความสัมพันธ์นี้ที่เราก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อนะแต่เราต้องอดทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตหรือพัฒนาหรือให้อาจจะให้เขาไปเคลียร์กับคนของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ในความเป็นจริงอะนะมันไม่เป็นสิ่งนั้นหรอก นะเราอดทนสูญเปล่า เขาก็ทำไมคะก็ยังเลือกที่จะอยู่กับบ้านนั้นอาจจะมาหาเราก็ได้นะมันแวะมาหาเรามาโทรหาเรามาคุยกับเราอะไรสิ่งเนี้ยนะแต่ไม่ได้ห่างจากบ้านนั้นหรือแบบอาจจะต้องมีเรื่องเงินทองเรื่องทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติอะไรที่เขาก่อร่างสร้างตัวกันมานานมากอะแล้วแม่งก็แบบพอเราจะไปมันก็จะยื้อเราไว้ให้เราอยู่ตรงนี้ไงคะเราพยายามเหมือนจะ move on แต่ใจเราก็แพ้ทางมีราศีกรกฎหรือคนที่เป็น ทหารตำรวจวิศวกรอะไรก็ได้นะคะ แพ้ทางอะแบบเขาโทรมาหรือทักไลน์มาคุยกับเรานะแชทมาอะไรสิ่งเนี้ย บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ทางไกลก็ได้นะคะคือแบบ เราไม่รู้อะไรฝั่งเขาเลยแต่คุยแป๊บหนึ่งรู้สึกดีเราก็คาดหวังไง เขาอาจจะ คุยหรือสร้างจินตนาการให้เราว่าเขาอยากจะแต่งงานหาภรรยาอะไรสิ่งเนี้ยนะคะแต่ทีนี้ก็อาจจะหายจากเราไปแล้วก็ติดต่อกลับมาโดยที่ยังไม่ได้เดินทางมาเจอกันอาจเป็นไปได้ลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ พลังงานถ้าคนคิดว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หมอมองเห็นถึงคุณน่ะนะมีความลังเลใจมันเหมือนการที่ยัง move on ไม่ได้หรอก แต่คุณพยายามไม่อยากจะส่งพลังงานไปหาเขาไงคะแบบความคิดถึงอะไรสิ่งเนี้ยนะ คุณอยากจะควบคุม ความต้องการของตัวเองอ่ะมันเหมือนมันมีแรงกดดันที่มากเกิน 80% ที่เหมือนว่าคนราศีพิจิกและคณะพิจิกเจอนะคะเช่น เราอ่ะอยากเป็นเบอร์หนึ่งแต่เราแม่งชอบเจอใครแบบเนี้ยแล้วมันไม่ได้หายไปจากชีวิตเราสักที ทีนี้เราต้องถามตัวเราเองนะคะ King of Swords มาเนี่ยคือมันเป็นการที่เราต้องเข้มแข็งเราใช้เหตุผลแล้วก็ตัดใครบางคนออกจากชีวิตเราไปโดยที่เราอ่ะอาจจะโสดหรืออาจจะกลับมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเป็นแม่ม่ายอะไรสิ่งนี้นะคะเราต้องยืนหยัด ชัดเจนนะกับความต้องการว่า เราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ใครบางคนติดต่อสื่อสารถึงเราได้ไม่ให้ทักมาหาเราได้หรือแม้กระทั่งถ้าเจอหน้าเราจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรนะคะเราต้องคิดและมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอก การจะเอาใครบางคนออกจากใจเราจริงๆโดยที่ทำไมคะความสัมพันธ์เนี้ยมันแก้ไขหรืออะไรไม่ได้และเราก็หยุดทนอยู่ตรงเนี้ยโดยที่เราอาจจะยังไม่ได้เปิดโอกาส คุยกับคนอื่นที่มันเป็นแบบให้ความสุขเราจริงๆอ่ะเช่น ออกไปคุยกับคนอื่นหรือออกเดทกับคนอื่นๆที่ทำให้ใจเราอะนะคะมีความสุขมีความสบายใจ ไม่ต้องนึกถึงหรือคาดหวังรอใครบางคนที่แบบ มาหาเราแบบมีความสุขมีความอะไรอย่างนั้นอย่างเดียวอะแต่ถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องอนาคตไหมเรื่องอะไรระยะยาวไหมมันก็ไม่พูดสักที นะคะอันนี้คุณต้องพิจารณาว่าความสัมพันธ์นี้ขยับได้ไหมเขา ที่ยังไม่ได้เจอเรานะคะสำหรับชาวต่างชาติก็ได้หรือใครบางคนที่แชทออนไลน์ความสัมพันธ์ทางโซเชียลออนไลน์ที่ยังเขาอยู่ในประเทศไทยนี่แหละแต่ก็ยังไม่เดินทางมาหาเราสักทีมันก็บอกว่าจะมาจะมาแต่มันไม่มาสักทีดูดีๆนะคะว่าไอ้ที่มันไม่อยากมาเจอเราเพราะอะไร เพราะว่ามันอยากคุยกับเราแก้เหงาไหม นะคะพอเวลาที่มันอาจจะรู้สึกเหมือนว่า คนที่อยู่กับมันไม่ได้สนใจมันไม่ได้ให้ค่ามันเหมือนว่าไม่รักนะคะมันก็รู้สึกเหงามันก็เลยคุยกับเราเราก็เลยแบบว่าให้พลังงานความสนใจมันไปนะคะพอมันดีกับคนของมันมันก็เงียบหายจากเราไปมันก็ไม่ต้องการเรามันก็ไม่อยากคุยกับเรามันก็ไม่สนใจมาหาเราอันนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่าพิจารณานะคะแต่ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าฉันไม่รู้อะไรเรื่องราวของเขาเลยว่าหมอแจนทำไงดีว่าอันนั้นคือต้องเสียเงินค่าครูดูดวงส่วนตัวเพื่อเช็คประวัติคนของคุณแล้วนะคะว่าอ้าวอันนี้มาในลักษณะไหนนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าที่ทายเกือบทุกคลิปพลังงานคุณมีสิทธิ์เชื่อมโยงกับหมอแจนนะการที่เราอ่ะไม่รู้อะไรเลยนะคะทำไมการดูดวงเนี่ยนะไพ่ทาโร่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะทำไมมันถึงเกิดมาหลายร้อยพันปีได้ เป็นเพราะไอ้บางสิ่งนั่นแหละที่มันเป็นความลับแล้วเราอ่ะไม่รู้โดยเฉพาะนะคะถ้าคนนั้นซ่อนอะไรไว้ไพ่มันเปิดหมดนะคะอันนี้หมอบอกเลย คุณสังเกตนะเวลาคนที่เป็นหมอดูไพ่ทาโร่ที่เป็นผู้หญิงนะส่วนใหญ่นะไม่ค่อยมีแฟนหรอกส่วนใหญ่นะหมอพูดถึงส่วนใหญ่ส่วนน้อยที่มีแฟนอยู่ นะให้คุณดูให้คุณสังเกตนะคะ จริงๆจริงๆนะคะเพราะว่ามันรู้เรื่องเพราะมันรู้ไงผู้ชายเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะหลอกไม่หลอกอ่ะมันเปิดไพ่มันรู้เลยนะคะ สิ่งที่ซ่อนไว้ในใจของคนคนนั้นเนี่ยไพ่มันเปิดบอกนะคะ แม้แต่คนที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มเนี่ยแล้วจิตวิญญาณเขาไม่ได้เป็นเหมือนยูนิฟอร์มเขาเนี่ยไพ่มันก็บอกค่ะ เพราะหมอพิสูจน์กับตัวเองมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ คือพิสูจน์แล้วก็ดูเอ๊ะมันเป็นจริงไหมใช่อ่ะมันใช่อ่ะนะคะแล้วเราจะไม่เชื่อได้อย่างไรนะคะเพราะเราจะได้ไม่เสียรู้นะคะว่าใครเข้ามาเป็นยังไงไม่ต้องเสียเวลาที่เราจะมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลา ชีวิตเราที่เราจะเปิดโอกาสคุยกับใครบางคนที่เราคาดหวังหรือต้องการจริงๆนะมันเป็นสิ่งนั้นเหมือนเราเสียเงินแค่นิดเดียวเพื่อทำให้ตัวเราอ่ะ มีความสุขเพื่อให้ตัวเราเข้าใจความจริงที่ชัดเจนไม่ต้องเดาไม่ต้องใช้เซนส์ไปแบบ เซนส์แบบ นึกออกเข้าใจไหมคะเวลาที่เราชอบใครสักคนอ่ะเราชอบเข้าข้างตัวเอง แม้แต่แค่คนนั้นอ่ะมากดไลค์ให้เราอ่ะมาดู story เรามาส่อง story เราอ่ะแค่นี้เราก็ให้ค่าเขาแล้วนะคะ นะคะ จริงนะ พิจารณานะคะเอาละนะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะไปเกี่ยวข้องกับใครบ้างเนี่ยพิจิกไปเกี่ยวข้องกับราศีกุม ราศีพฤษภนะคะ หมอมองเห็นสถานการณ์ของ เราได้บทเรียนอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาหาเราหรือไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะอันนั้นมันเป็นบทเรียนที่ทำให้เรารู้เท่าทัน นะรู้เท่าทันตัวเราเองด้วยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงอนุญาตให้คนแบบนี้เข้ามาอยู่เรื่อยเลยวะ หมอทำไมพิจิกอ่ะมันชอบเจอคนมีเจ้าของล่ะ นี่ไง ทำไมเราถึงเจอล่ะ ตัวเราเดินออกไปเจอหรือคนนั้นเข้ามาแล้วเราพิจารณาจากอะไร เห็นไหมคะตัวเรานี้เปล่าที่ไม่ทันได้ดูอะไรบางอย่างแล้วพิจารณาให้คนนั้นเข้ามาในความสัมพันธ์ในหัวใจเราในความรู้สึกเราใช่หรือเปล่า นะ ถ้าคนที่ยังไม่ได้เปิดเผยยังไม่มีอะไรชัดเจนเราไม่จำเป็นจะต้องเอาเวลาความคิดของเราหรือใจเราอะ ไปลงให้มันเสียเวลามาคอยภาวะพะวงกับคนของคนอื่นเพื่ออะไรอะ ทำไมเราต้องรอใครบางคนเลิกกับคนนั้นแล้วมาเอาเราทำไมอะทำไมเราต้องเป็นสิ่งนั้น นะคะถ้าอยู่โสดมีความสุขก็อยู่โสดค่ะแต่ถ้าเกิดมีใครบางคนเข้ามาดูแล take care support เรานะคะ sharing ทุกอย่างในชีวิตเราอะแล้วรู้สึก มันเป็น safe zone ปลอดภัยที่มั่นคงดูน่ามั่นคงในอนาคตโอเคเราก็เปิดใจได้ค่ะนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้เจอสิ่งนั้นเราจะเอาปัญหาเข้ามาทำไมคะในชีวิตเราอะ เรารักการมีความสุขนะคะ แต่บางครั้งในความสัมพันธ์อะเราต้องแชร์ทั้งทุกข์และสุขหรือสิ่งที่ดีและสิ่งที่แย่ นะคะแต่ถ้าเรามีปัญหาปุ๊บมันไม่รับฟังอะไรเลยเวลาก็ไม่มีให้ไม่รับฟังแม้กระทั่งเงินก็ไม่มีให้เพื่อเอาเข้ามาเพื่ออะไรคะ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่มันมีปัญหามันวิ่งมาหาเราเวลามันเหงามันมาหาเราเวลามันอยากมันมานอนกับเราหรือเวลามันไม่มีเงินมันมาเอาจากเราเอาผู้ชายแบบนี้มาเพื่ออะไรคะ นี่นะคะอันนี้พิจารณาเลยนะคะต้องจริงจังและแบบซีเรียสอะโอ้ ใช้เหตุผลนะคะไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องว่า แต่ก็มันก็ดีนะหมอแจนบางช่วงหนูก็แค่เหงาอะหนูอยากมีแฟนแค่วันเดียวได้ไหมคะอีก7วันอีก6วันน่ะ หนูไม่ได้อยากมีแฟน อันนั้นนะคะถ้าใครพูดคำนี้นะคะอาจจะเป็นบางคนที่มาฟังคลิปนี้อาจจะได้พลังงานนี้ไปในมุมมองของหมอเองนะที่หมอผ่านประสบการณ์อะไรมาก็แล้วแต่คืออายุ40กว่าแล้ว หมอคิดว่าสิ่งนั้นคุณไม่ได้อยากมีแฟนนะคะไม่ได้อยากมีสามีหรือไม่ได้อยากมีภรรยาคุณอยากมีคนนอนแค่ชั่วคราวอันนั้นเขาเรียกว่าต้องการเซ็กค่ะ นะคะนึกออกใช่ไหม เดี๋ยวนี้ยุคนี้ชอบคิดอยากมีแฟนแค่วันเดียววันอาทิตย์ไปเที่ยวไปดูหนังฟังเพลง ไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็มานอนมีอะไรกันแล้ววันถึงวันจันทร์ถึงวันเสาร์กูไม่อยากมีใครเลยกูอยากในอยู่โหมดโลกส่วนตัวกูอยากทำงานกูอยากทำอะไรก็ได้อันนี้คืออยากมีเซ็กจริงๆพิจารณาดีๆว่าเราต้องการอะไรนะความสุขชั่วคราวแต่ถ้าคุณอายุหรือวุฒิภาวะคุณมีมากพอแล้วเข้าใจความต้องการของตัวเองเราก็จะหาสิ่งที่ต้องการของตัวเองเนี่ยเจอบางทีเราคิดว่าเราอยากจะได้สามีภรรยาแต่เปล่าหรอกเราต้องการตรงนี้แต่เราไม่เข้าใจมุมมองความต้องการของเราเราก็จะเจอคนไอ้พวกแบบนี้แหละนะคะหรือบางคนหนึ่งไม่อยากมีเซ็ก สองไม่อยากให้มันมาแตะตัวเรา นะคะเรารังเกียจพวกนี้เราไม่ได้อยากมีแฟนแต่เราอยากมีใครทำให้เรารู้สึกว่าเขามองมาเขาสนใจฉันฉันรู้สึกใจ fulfill นะเป็นอารมณ์ feeling เฉยๆนึกออกไหมคะคุณก็จะเจอใครบางคนที่เป็นสไตล์เนี่ยเพราะใจคุณอย่างนี้นะคะคนนั้นมาแตะตัวคุณไม่ได้คุณไปรู้สึกรักรู้สึกกุ๊กกิ๊กทำให้คุณรู้สึกอยากจะสวยขึ้นหล่อขึ้นแต่ฉันไม่อยากเอาเงินไปให้มันไม่อยากมีเวลาดูแลมันไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตฉันนะแค่คุยนิดหน่อย นะคุณก็เจอแบบนี้ให้คุณสังเกตว่าคุณเป็นแบบไหนนะคะเราเหมือนส่งพลังงานไปเราก็จะเจอแบบนั้นแหละแต่บางทีเราไม่ได้รู้ตัวเองไงคะว่าเรามัวแต่มองว่าหมอแจนเขารู้สึกยังไงกับหนูอะคนนี้เข้ามาคนนี้คนนี้เขาชอบหนูไหมเรานี่สิรู้สึกยังไงกับคนนี้ที่อยู่ในชีวิตเราเราอะเป็นยังไงเราต้องถามตัวเองก่อนเราเอาตัวเองเป็นใหญ่ก่อนนะคะเวลาที่เราเอาคนอื่นเป็นใหญ่เราลืมมองความรู้สึกตัวเองถ้าคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์แล้วแม่งไม่โอเค ก็ตัดมันออกไปสิคะเอาตัวเราไว้ก่อนแต่ถ้าเราเอาคนนี้ไว้แม่งจนเสียตัวตนความเป็นตัวเองฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไอ้สิ่งนู้นสิ่งนี้เพื่อให้เขาอยู่กับเราเพื่อให้เขาเห็นว่าเราดีให้มันมารักเราโอ้ยอย่างนั้นไม่ใช่ความรักนะคะเพื่อนๆอันนี้หมอบอกเลยนะบางทีความรักความสัมพันธ์คนที่จะเข้ามาแล้วอยู่กับเราในมิตรภาพเลยแล้วแต่แม่งมันไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นเราไม่ต้องพยายามที่จะทำเป็นคนดีหรือเพื่อให้เขามาชอบมารักเรานะมันเหนื่อยมันเหนื่อยเปล่าแล้วชีวิตเราไม่มีความสุขด้วยนะคะพอวันนั้นเราไม่เป็นคนดีล่ะเราสติแตกล่ะเราไม่ทำเราไม่ทนแล้วเราก็ต้องเลิกอีกเหมือนเดิมนะคะอันนี้ต้องเป็นตัวตนที่รู้สึกว่ามันใช่จริงๆนะคะ ชีวิตไม่ได้ยืนยาวนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขอันนี้หมอบอกเลยนะคะ เอาละนะราศีพิจิกและคณะพิจิกนะหวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์นะสำหรับใครบางคนถือว่าหมอแจนแชร์ลิงในมุมมองของหมอและการที่แปลจากไพ่แล้วก็มาพูดถึงหลักความเป็นจริงของสังคมปัจจุบันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเลเวลอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่พิจารณาฟังว่ามันเป็นบรรทัดฐานที่เฮ้ยบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตหนูก็ได้นะเพราะหนูยังไม่ผ่านอะไรเลยนั้นก็คือคนละมุมมองนะคะแต่ถ้าเราผ่านวัยหนึ่งมาแล้วเนี่ย ก็คือบางทีเราอาจจะยังไม่ได้ผ่านก็ได้แต่ทีนี้ฟังมุมมองคนที่ผ่านประสบการณ์อะไรมาแล้วคุณก็พิจารณาเราจะได้ไม่เสียเวลาบางอย่างเสียเวลาชีวิตกับใครบางคนแล้วเราจะได้ประหยัดเวลาชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็ตามหาคนที่ใช่จริงๆนะคะที่ถูกต้องถึงแม้เราจะไม่เจอคนที่ใช่แต่เราก็จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตนเองอย่างมีความสุขควบคุมอารมณ์ความรู้สึกหรือควบคุมชีวิตของเราได้อย่างมีความสุขนะคะเพื่อนๆนะคะเอาละค่ะหมอแจนเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวหรือปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์ โอนยอดผ่านธนาคารกสิกรมีรายละเอียดใต้คลิปนะคะ ถ้าคุณมีคำถามนะอยากพูดคุยโต้ตอบแนะนำให้ดูดวงแบบพูดคุยมันมีราคาบอกนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ